เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตดิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้เรามาสู่กับอีเวนต์ตัวละครประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ถือว่าเห็นคนส่วนใหญ่เขาเรียกว่าโดนแกงมากมากนะผมก็คือตำนานองค์รัชทายาทเจวอลนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ถือว่ามันก็น่าสมควรที่ว่าเป็นตัวละครที่น่าโดนแกงที่สุดนะ แล้วคือประเด็นมันเห็นมีคนมันก็แบบมีคนเล่นเป็นนะ ตัวเนี้ยเจวอลในเวอร์ชันปกติก็ถือว่าก็โหดอยู่นะ แต่ปัจจุบันมันถามว่า เล่นยากไหมมันก็ไม่เชิงว่ายากซะทีเดียวนะผมมาดู skill นะผมซึ่ง skill ก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมหรือเมื่อก่อสร้างนะผม 90% สร้างพื้นที่นะครับผมก็คือ ก็สร้างพื้นที่ทะเลแห่งดวงจันทร์ในสีเดียวของกันทั้งหมดนะครับผมเมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามทอ double 80% ชาร์จพลังงานสะสม 4 ชิ้นจะยิงนะครับผมก็คือสร้างเป็น landmark หรือป้ายสีทันทีนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะผม 90% ป้องกัน skill บังคับย้ายการจับ 2 ครั้ง เมื่อก่อสร้าง 90% เลือกย้ายภายในแถวจำกัด 1 ครั้ง skill เนี้ยคือปกติมันแบบ เวลาสร้างปุ๊บ มันจะย้ายภายในแถว แต่เนี้ยคือ 90% แล้วมันจำกัดแค่ 1 ครั้ง 70%ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 3 ครั้ง 70% ยกเลิก skill สร้างมาเพิ่ม 2 ครั้ง อุ้ย มันเหมือนแบบ เปอร์เซ็นต์มันเยอะนะ แต่การ recharge มันสูง ตัวเนี้ยมีโอกาสแพ้ recharge แต่เนื่องจากมันมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ก็อันเนี้ยก็จะน่ากลัวอย่างหนึ่งนะครับผม บอกเลยว่าตัวเนี้ยจะเล่นสายวิกแบบวิกแบบวิกจะได้เลย แต่มันก็ต้องแบบควบคู่ด้วยเรื่องของการป้องกันด้วยอย่างหนึ่งนะครับผม โอเค ก็ แต่ถามว่าถ้าจะวิกสู้ระหว่างแบมบีน่ากับเจวอผมว่าแบมบีน่าน่ากลัวกว่านะ ในตามความคิดของผมนะครับผมส่วนที่ข้างล่างก็จะเป็น Snow Angel นะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายอีกทีนึงละกันนะครับโอเค ก็วิธีการหานะครับผมมันดูเหมือนสะสมให้หานะ มันดูเหมือนง่าย มันดูเหมือนง่ายแต่บอกเลยว่าแม่งไม่ใช่ครับผมแม่งถือว่ายากพอๆกัน ให้สะสมนะครับผมจุกผมของเจวอดอกแมกโนเลีย 1-3 อย่างละ 2 ใบ เพื่อแลกเป็นดอกแมกโนเลีย สะสมเงา 5 ใบเพื่อแลกเป็นเงาองค์รัชทายาทเจวอสะสมนะผม2ใบแล้วก็ดอกแมกโนเลีย 10 ใบเพื่อแลกเป็นตำนาน แล้วก็หรือนะผมคุณซื้อแสงก็จบคุณก็ปิดเว้นได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครมีตำนานเจวอสามารถอัปเกรดนะครับผมก็ แลกเป็นตำนานองค์รัชทายาทเจวอได้โอ้อันนี้ก็ถือว่าดี ส่วนจี้เครื่องรางเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับแต่ผมบอกแล้วว่าจี้เครื่องรางถือว่าน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมโอเค ส่วนแสงเกียรติยศแสงอย่างอื่นก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปแล้วกัน โอเค ซึ่งสำหรับคลิปเนี้ยคือส่วนตัวนะสรุปมัน เจวอ มันถามว่าโหดไหม เจวอ ตามปกติมันก็จะโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่มาภาคเนี้ยคือมันก็แบบมันก็โหดนะ แค่ว่า skill มันมีเพิ่มนิดหน่อยมันเพิ่มการป้องกันสักนิดน้อย แต่ถ้าเกิดแบบถ้าเล่นดีๆมันก็น่ากลัวอย่างหนึ่ง สำหรับผมนะถ้าเล่นดีๆก็คือมันก็น่ากลัวอีกแบบหนึ่งเลยว่าได้นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะรอดูคนที่แบบว่ามารีวิวตัวนี้แล้วกันนะครับผมเพราะผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับโอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย